มันฝรั่งเกลียวทอดกรอบ นำมันฝรั่งสายพันธุ์สำหรับทอดมาคลิปนี้ป้าใช้มันฝรั่งพันธุ์สปันตาไม่แนะนำให้ใช้มันฝรั่งสำหรับทำซุปนะคะเพราะว่าทอดยังไงก็ไม่กรอบล้างมันฝรั่งแล้วปอกเปลือกถ้าไม่มีเครื่องทำเกลียวมันฝรั่งให้นำมันฝรั่งมาหั่นเป็นชิ้นบางๆใช้มีดธรรมดาหั่นได้เลยนะคะพิกัดเครื่องหั่นและมันฝรั่งอยู่ในช่องคอมเมนต์นะนำมันฝรั่งที่หั่นแล้วมาเสียบไม้โดยเว้นระยะห่างจากกันเล็กน้อยถ้าใครมีเครื่องทำเกลียวมันฝรั่งให้นำมันฝรั่งมาเสียบไม้เสียบใส่เครื่องแล้วหมุนให้เป็นเกลียวกัดเครื่องอยู่ในช่องคอมเมนต์คำเตือนเครื่องแบบนี้หมุนยังไงก็จะมีเศษของมันฝรั่งเหลืออยู่เศษมันฝรั่งอย่าทิ้งนะคะเอาไปทำเมนูอื่นได้หมุนหมุนดึงดึงยืดมันฝรั่งออกจากนั้นนำไปแช่น้ำปูนใสสัก
พิ
ห้าถึงสิบ นาทีไม่แช่ก็ได้แต่แช่แล้วสีมันจะสวยกว่าพักมันให้สะเด็ดน้ำจากนั้นนำแป้งทอดกรอบผสมกับน้ำเย็น นำมันจุ่มเคลือบแป้งจากนั้นนำลงไปทอดด้วยไฟกลางค่อนมาทางอ่อนทอดเสร็จแล้วโรยเกลือหรือโรยผงเขย่ากินได้